ปฏิบัติการจับกุมตำรวจนะครับผมที่พื้นที่สมุทรปราการนะครับผม มีจาก จับผู้ต้องหามารีดไถคาป้อมตำรวจ
ไม่เราอยู่เราอยู่นี่กี่คนอ่ะ
ที่ไม่ได้ส่งสพ
กับใครอ่ะ
ผมขออนุญาตคุยกับนายก่อนได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรนี่คือ เรา ถูกข้อหาเรียกรับเงิน
พี่อัดรายงาน
นะ เรียกรับเงิน นะ ตีไก่อ่ะจับยาแล้วตีไก่นั้นขอเชิญไปโรงพักหน่อย คือคือคือไม่ต้องงงอ่ะนะคือ
ต้องเด็กเอาขึ้นรถ
เดี๋ยวเชิญไปโรงพักก่อน
เอาบุหรี่วางเอาบุหรี่วาง
นะ
เอาขึ้นรถไป
เดี๋ยวในห้องมีกี่คนอ่ะ เหลือใครคน ห้องทำงานอยู่ไหน ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถ่ายในป้อมด้วยดูที่มันผู้เสียหายมีคนข้างในในป้อม
ไอ้ตู้มีกี่คนพี่ ไอ้ตู้มีกี่คนอ่ะ
พี่พี่พี่อย่าถ่ายเดี๋ยวหน้าเด็กนะไอ้เด็กเด็กก้มหน้าก้มหน้าไปด้วยมึงอ่ะ
ไอ้นี้โดนข้อหาอะไรน้อง
รู้สึกดีใจภาคภูมิใจกับ
นะ
ผลไม้ค่ะที่เราตั้งใจ
กัญชา แล้วเขาเรียกเงินเท่าไหร่
เต็มที่เลยอ่ะ
ยังไม่ได้บอก
ค่ะรายได้
แล้วเขาทำบันทึกจับกุมไหม
แต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเราก็ต้องจ่าย
ตัวเรื่องอะไรอ่ะ
นะ นี่เป็นปฏิบัติการนะครับชุดเฉพาะกิจของ
ไอตัวเล็กก้มหน้าไว้เป็นเด็กเปล่าปิดหน้าไว้มึงปิดหน้าไว้ลูก
สืบ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ไอ้ไอ้น้องเด็กยังปกปิดหน้าไปเลยไม่ต้องออกนั่นนะ
นะเข้า จับกุมตำรวจ ที่ตู้ นะครับ ตู้ป้อมตำรวจในจังหวัดสมุทรปราการนะครับมีการเรียกรับสินบน ในการ เอาเหยื่อมาเรียกเรียกเงินนะครับ
อันนี้เราโดนเรื่องอะไรมาน้องน้องโดนคดี
แล้วเราทำบันทึกจับกุมป่ะ
โดนเรื่องอะไร
อะ ไหนดูดิดูหน่อย แล้วเรียกเขาหาอะไร อ่าเสพ แล้วอีกคนอีกสองคนน่ะ ไม่อะไรอ่ะ ไม่กัญชา
นี่ต้องจับ
แล้วมีเรียกเงินไหม
กล้าพูดมาเลยผมมาช่วยคุณแล้ว
เขามีเรียกเงินยัง
เมื่อกี้ตำรวจเขาได้เรียกเงินเรียกทองอะไรเราไหม
เนี่ยพูดออกมาเลยว่าใครเรียก
ไม่ได้พูดใช่ไหม
พูดมา
แล้วน้องอ่ะน้องไอ้ไอ้คนแรกอ่ะโดนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
รู้เขาเรียกเงินเท่าไหร่ยังไม่เรียก นะ
ใช่ค่ะเพราะว่ายังมีน้องสาวที่ว่าเรียนอยู่อีกคนนึง
ขออนุญาตทำอะไรอ่ะ
นะก็คือ พวกผมมาเนี่ยมานะเขาผู้เสียหายที่ถูกเรียกรับเงินนะจำนวน ห้าหมื่นบาทนะแล้วก็ จะเอาตัวไปข่มขืนด้วยนะก็เลยต้องมาจับกุมนะ ตามที่ผู้เสียหายร้องเรียนเรามานะครับ แต่เดี๋ยวถ้าพี่มีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวผมจะให้ผู้เสียหายมาชี้ว่าพี่ร่วมร่วมด้วยไหมถ้าพี่ไม่ร่วมก็แล้วไปแต่ถ้าพี่ร่วมก็ก็ต้องเชิญไปด้วยนะครับ นะ ว่าเราไม่สนใจอยู่แล้วว่า จะเป็นตำรวจที่ไหนนะเพราะว่าทำผิดกฎหมายเราจับหมดอะนะ
ไอ้ตัวเล็กเป็นเด็กว่าลูกก้มหน้าไว้ก่อนเองเด้อโดนจับก้มหน้าไว้ลูก
ปฏิบัติการตำรวจจับตำรวจนะครับผมที่ส
นี่คดีอะไรอ่ะ
โดนจับกัญชาเปล่าบุหรี่
ภเมืองสมุทรปราการนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวจะไปที่สนนะครับผมที่สภเมืองสมุทรปราการ
อันนี้ไอ้กัญชาใช่ไหมลูกของคน
ไอ้ น้อง
ยังไง
เอาตัวไปด้วย ไอ้คนนี้ร่วมด้วยไหม คนนี้ร่วมได้ไหม
ไม่มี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 
ไม่มีใช่ไหม
คนนี้เกี่ยวไหม
คนนี้เกี่ยวไหม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่
ไม่
โอเค
เกี่ยว
เกี่ยวนะโอเค
ไม่เกี่ยวไม่เป็นไรน้องก็ทำหน้าที่เราไป
เอาน้องก็ทำหน้าที่ของน้องไป
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้น้องไอ้ไอ้เอง เองเองมันที่จับกุมไป
ไอ้นี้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 นำมาทุกจับกุมไปนะ
เองทำงานเองไหม เองทำงานเองไหม
อ่าแต่ไอ้ไอ้นี้ไม่มีเดี๋ยวว่ากัน
ผู้เสียหายไม่ได้ชี้แค่นั้น
เอาว่าเขามาชี้ว่าเป็นใครบ้างนะ ในการเรียกเงินเขาแล้วก็จะเอาเขาไปข่มขืนนะนะ
เองทำงานเองไป
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้ไปส่งโรงพักนะ อ่าโอเค
มึงเชียร์กูไม่ได้พูดไง
อ่าไม่รู้อ่า
ใช่ไอ้ คนสองคนที่ไหนเครื่องแบบแต่ก็ไม่มี
อันนี้ไม่ไม่ไรเดี๋ยวไปดูดูที่โรงพักนะ ไป
มันจ่ายไปสองหมื่นห้า
ครับ
ขาดอีกห้าพัน